อิหยังก็บ่ได้ยินเลย
ฮะ
ฮะ
ถึง ฮะถึง ฮะ
กล่องนั้นบ่ทัน
หืม
ได้ยินบ่ครับ
เอาตอนใดก็เอาเนาะ
ได้ยินอยู่
ยินจังหวัดจังไหนครับไอ้กะ
ตัวใดครับบัดที่นี่
ไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ก้า
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ครับ
อ้าวอีกผู้นึงไปใส่ล่ะแอดไม้อะ
ครับ แอดใหม่ไปเฮ็ดกับข้าวให้คนเกี่ยว
บ่
ครับ
มื้อนี้มาตามแอดไม้ด้วยนี่
ตามแอดใหม่
ครับได้แล้วบ่แอดไม้ของไอ้น้องมิลินนั่น
ของแอดใหม่น้องมิลิน
ของ น้องมิลินครับ
คือบ่ได้เขียนว่ารอก่อนบ่คันว่า
เอาร้อยอีกแล้วครับพี่น้อง
คันเอาคันทายผมได้เลยเด้ครับตอนนี้
บ่
ถ้าถ่ายผมได้เลย
ได้เลย 3 ตัว
เนี่ย
แต่ถ้า
เอาตั้งสั้นเอา
คันทายแอดใหม่นี่ได้รอเด้ครับ
ได้ลอกเฮ็ดกับข้าวเสร็จก่อน
งานครับเอ็ดกับเขาเสร็จก่อน
เฮ็ดจังได๋ครับเพิ่นสิได้รอเพิ่นน่ะ
รอบ่ครับ
เอาจังไดล่ะทีนี้พี่น้อง
เฮ็ดจังได๋ล่ะ
พิมพ์รอก่อนบ่ครับ
สิรอหรือสิเอาเลย
คันเอาจากผมนี่คลิปเสียงผมก็มีเด้ครับเนี่ย
เอาเลยแล้วครับ บ่อันขอเสียงจากข้าวนะครับซั่นน่ะ
ตอนเพิ่น เอาคลิปเสียงน้องบ่ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมหากัน
เพราะว่าแอดใหม่กับ น้องมิลินเพิ่นไปเฮ็ดเก่าๆให้คนเกี่ยวข้าวนะครับพี่น้อง เพิ่นให้แอดกามาแทน
เอาตอนไหนก็เอาเนาะ
โอ้ได้ยินแต่เสียงรถเด้อครับ
อันไหนก็ลูก
อืม
อืม
ลูก ลูกโปรดภัยพ่อเนี่ยพ่อตั้งกล้องบ่ทันเมื่อกี้นี่
อืม อืม
ลูกเอ้ย
อืม
โอ้ยบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกตั้ง2-3รอบ พ่อต้องมาบอกดู
ได้ยิน
บ่เหลือบ่ชัด
แม่นบ่ 8787บ่
837
เอาเท่าใดแอดกา
887นี่ละ
987
937 บางที
บ่
บัดทีนี้เบิ่งฟัง
เอาตัวเดียว
เอาละ
ซอยกันเด้อครับ
ฟังไหมฟังไหมติ
เอาละ
ฟัง
ฟังซอย
ฟังน้ำ
ฟัง
กันฟังซอยกัน
กันเนาะ
987ที่บ่ฮะ
ทางบ้านได้ยินเสียงหยังเสียงตัวใดก็ฝากคอมเมนต์นะครับเด้อบัดนี้
เออ
ผู้ใดได้ยินตัวใด
แชร์พร้อมพี่น้องแชร์พร้อม
เอาฟังช่วยกัน
เอาไก่แล้วบัดนี้
ฮะนั่นน่ะอิหยังล่ะ
ฮะ
อืม
987
กล่องนั้นบ่ทัน
987
เอาตอนไหนก็เอาเนาะ
987บ่
987
987 หรือ
ประมาณนั้น
หรือ
887
ได้ยินว่า
887
นะ
887 ครับ
ลูกโปรดภัยพ่อเนี่ยพ่อตั้งกล้องบ่ทันเมื่อกี้นี่
อืม
ตัวใดครับผมบัดนี้ เดาก่อนเนาะครับเนาะบัดนี้ผมสิ
เอาเดาเดา
อืม
เขียนให้
น้องมิลินพี่น้อง
เอา
เดาก่อนครับผมเดี๋ยวสิเขียนให้ท้ายคลิป
เราก่อน
ตามน้องมิลิน
นะครับ
เพิ่นเปิดเสียงให้ฟังมาก่อนมั้งหั่น
เดี๋ยว น้อง มิลินน้องมิลิน
เปิดเสียงน้อง
ครับ
เดี๋ยวสิมาฟังจาก
ผู้ใดตีได้ก็ตีเอาพี่น้อง
แอดการ์เพิ่นสิบอกให้ฟัง
ครับอันนี้ก็ได้ฟังมาจากแอดใหม่คือกัน
ครับ
จนว่าเพิ่นเสี่ยงแล้ว
อืม
เพิ่นก็ฝัน แล้วครับเหลือแต่สิไปซื้อบัดนี้
อืม
ลองเบิ่ง
มีไลฟ์สดบ่ครับอยู่ในนี่
บ่
บ่
ย่านซื้อบ่ทันนะครับ
ยังซื้อว่า
<laughs> ย่านลอตเตอรี่หมดก่อน สำหรับของน้องมิลินนะครับก็ได้มา2งวดแล้ว งวดแรกเพิ่นบอก ชัดคือกันครับผมลงคลิปไป FC บอกว่าไม่ใช่เสียงเด็ก เสียงผู้ใหญ่
อืม
อืม
ผมก็พยายามทายอีกทายอีก เอาไปมากก็ยอมรับได้ว่าเป็นเสียงเด็กน้อย
อืม
แต่เพิ่น บอกคล้ายเสียงผู้ใหญ่ พอแรกเพิ่นบอก 789ครับแล้วก็มาย้ำ89 89ครับงวดแรกออก78แล้วก็98ครับงวดแรก งวดสองก็มาบอกอยู่หน้าปู่ หวยออกปุ๊บเพิ่นก็บอกเลย45ตัวเดียว ครับงวดที่ผ่านมา45ตัวเดียว
อืม
ครับ แล้วก็ FC ก็ไปซื้อว่ากันหยิบจับซื้อไว้แล้วก็ฝันดี ก็มาเว้าสู่กันฟังก็มีแต่คนฝันดีฝันได้ก็บอกกันอัดเอาอัดเอาเพิ่นว่า ลอตเตอรี่ก็ว่าสิซื้อน้อยๆเอาไปมาก็เต็มกำ145เพราะว่าตรงกับของแม่เพิ่นฝันว่ามีผีมาบอก ผีมาบอก145ครับอันนี้แอดใหม่ฝัน ก็เลยมาตรงกับลูกเพิ่นก็เลย ดึกเอาเลย
รางวัลที่หนึ่งผิดจากตัวก็ครับ
ผิดหลักพันตัวเดียวครับ
ผิดหลักพันหลักเดียว
ครับผิด8เป็น9ก็เป็น7ครับ
อืม
คันเป็น8นี่ก็โอ้ แล้วเลยครับปู่ งามเลย บัดนี้บ่ได้ก็ รอก่อนจักหน่อยให้เก็บทุนก่อน <laughs> ได้โชคก่อนก็สิค่อยเฮ็ดเพิ่นค่อยสร้างเพิ่น ขอเพิ่นไว้ แต่รู้สึกว่าออกพรรษามานี่เพิ่นเริ่มให้โชคครับเพิ่นเริ่มให้ หรือว่าสุดก่อนนี่บ่เฮ็ดฐานให้เพิ่นฐานลูกแก้วเพิ่นขอฐานลูกแก้วตั้งแต่เข้าพรรษา ผมบ่ได้เฮ็ดให้ ก็เลยบ่ได้ ก็เพิ่งมาได้ตอนเฮ็ดให้แล้วเฮ็ดเสร็จปุ๊บก็ได้เลยครับ ได้ ซื้อก็ถูกตั้งแต่ออกพรรษามานี่ถูก ทุกงวดก็ว่าได้ แต่บางงวดก็ขึ้นเงินได้บางงวดก็ขึ้นเงินบ่ได้ ถูกบน3ตัวเต็มกำขึ้นเงินบ่ได้ตัวนี้ ต้องหาผู้ขึ้นเงิน145นะครับ <laughs> ครับ พร้อมกันพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
อ๋อพร้อมแล้วอยากบอกแล้วครับผม ชุดเดียวนะครับผม
ชุดเดียวนะครับน้องมิลิน
สองตัว
8 8 7
ครับสองตัวตัดเอาด้วยครับ
ตัดหรอครับ
ตัดเอา
กาเดี๋ยวคนจะมาตัดให้
แม่นบ่ครับ
ครับบางคนก็ซื้อดอก
เอาตรงๆเลยว่า
8 7 8 8ตัว
แมน ปึ๊บ
อืม
อึบมาแล้วครับทุกคน
ครับ
สำหรับของน้องมิลิน
ใครจะได้ยินเหมือนหรือเปล่านะครับลองดู
887อันนี้ตีตามที่น้องบอกมาครับ
กับที่ตามน้องบอกแล้วก็แม่เพิ่นก็ได้ยินตัวนี้ครับ
เป็น887นะครับตัดออกมาก็คือ88กับ87เด้อนะครับทุกคน88ไม่ต้องกลับเลยนะครับตรงๆเลยเด้อทุกคนเด้อ
ครับ
887นะครับน้องมิลินบอกมาแล้วนะครับทุกค น ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ใครยังไม่แชร์แชร์กันไปเยอะๆนะครับ ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์
แอดก้า
ใครแชร์มากยิ่งรวยเลยทุกคน
นะครับ น้องมิลินนะครับ ที่เราฟังเสียงกันนะครับ ว่าน้องน่าจะพูดเป็นตัวนี้นะ หลายๆคนหลาย ๆ ท่าน บางคนก็ว่า เก่าบางคนก็ว่าเป็ดนะ เอ้าผู้ใดอยากหูก็ตั้งติดตั้งใจฟังเอาเอง
ครับกลับฟังจาก3รอบ10รอบกลับไปกลับมาฟังนอนฟังเลยครับ
ฟังไปฟังมาอยู่นั่นแหละเนาะ แต่ว่าอันนี้แอดใหม่ บอกว่าน่าจะเป็นตัวนี้
ครับ887
แต่แอดใหม่ไม่ได้มาเขียนนะแอดกาเป็นคนเขียนให้นะครับ
ครับผม
887ตัด2ตัว88กับ87เนาะนะครับนะครับใครที่ชื่นชอบก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ งวดนี้ว่าจะเป็นงวดที่3
งวดที่3ครับผม
งวดที่3ของน้องมิลินเนาะ
ครับ
นะเอาให้มันคักนะครับพี่น้องจัดให้มันหนัก แอดกาบอกว่าแถวนี้เขาบ่จ่ายตังค์แล้ว
จ่ายไปให้แล้วครับ
ยังบ่หมด
อันหมดอันเก่าอันเก่าก็จ่ายไปให้แล้ว
ขึ้นเงินบ่ทันได้แล้วอยู่ครับ
ขึ้นเงินไปให้แล้ว
ต้องไปหามองใหม่
ต้องไปหาหมองขึ้นเงินใหม่
ผู้ใดมีก็แนะนำแอดการ์แนมเด้อครับพี่น้อง
456ไม่ใช่เอียงกว่า145 145ขึ้นเงินบ่ทันได้หมด
มาอีกแล้ว
ไปขึ้นเงินกับบ่ได้เพิ่นว่าบ่รับดอกพุ่นไปขึ้นร้านทองก่อนเพิ่นว่า
โอ้ จังเลย
เงินมันยังบ่ทันหมด
ครับ
บ่
มีหม่องใดรับเลยมันหลายโพดเต็มกำเลย145
ขอฟังเสียงน้องมิลินอีกรอบนะครับ
เสียงน้องมิลินมา
ฟังเสียงน้อง
เป็นตัว
มิลินกันชัดๆหน่อย ตั้งจิตตั้งใจห้ามหายใจนะครับพี่น้อง
แชร์พี่น้องแชร์แชร์แชร์
ฟังเสียงน้องมิลินพูดว่า